ที่ย้ายข้อมูลที่ไม่ต้องการในเพจไปถังขยะทำแบบนี้ krusamtv รู้นะครับว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกรกหูรกตาใช่ไหมล่ะกับสิ่งที่ลงไปในเพจ และคุณอยากกำจัดมันทิ้งเนี่ยทำไม่เป็นใช่ไหมมือใหม่เนี่ยอาจจะสับสนนะครับว่าในเฟซส่วนตัวกับใน Facebook Page เนี่ยทำต่างกันยังไง ตามมาเลยเดี๋ยว krusamtv จะสอนครับตามมาตามมาอันดับแรกนะครับให้เข้าแอป Facebook นะเพื่อนๆอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็คุณต้องเข้ามาในหน้าเพจของคุณนะเนาะว่าเพจของคุณอยู่หน้าไหน คุณต้องดูเอานะครับว่าเพจไหนที่คุณต้องการจะลบข้อความลบสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยย้ายไปถังขยะ คุณต้องรู้อยู่แก่ใจแล้วนะครับ ก็ krusamtv เนี่ยก็จะยกตัวอย่างในเพจ krusamtv ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ก็ krusamtv จับมือสอนทำออนไลน์เนาะเราก็เลื่อนๆลงมาทุกคนก็เลื่อนๆลงมาอ่ะ อันนี้รกหูรกตาอยากจะลบดีไหมอ่ะทดสอบนะอ่ะอันนี้ลบทิ้งแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะเห็นแล้วนะลบทิ้งยังไงนะให้คุณแตะที่จุดสามจุดตรงนี้ปึ๊บแตะลงไปนะ หลังจากแตะแล้วปุ๊บให้คุณกดคำว่าย้ายไปที่ถังขยะเนี่ยมันบอกนะครับว่ารายการในถังขยะของคุณจะถูกลบหลังจาก สามสิบ วัน ดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเผลอลบไปเนี่ยมันยังให้โอกาสคุณนะ สามสิบ วันในการกู้คืนมาได้ แต่ถ้าเกิดช้ากว่านั้นก็เสียใจด้วยนะครับทุกคน โอเคป่ะใครไม่ทันเนี่ยไปลองดูนะครับ ฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังได้หลายรอบนะทุกคนไปลองดูนะ เห็นไหมทุกคนวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ใครเนี่ยแค่อยากจะกำจัดบางสิ่งบางอย่างในเพจคุณทิ้งไปเนี่ยก็ทำตามที่ krusamtv สอนได้เลยนะถ้าเกิดใครนะครับชอบความรู้เนี่ยนะจับมือสอนทำออนไลน์นะครับก็ฟัง krusamtv ไม่ได้เลย โดยเฉพาะคนที่ติดปัญหาเรื่องของการทำ Facebook Page นะ ตามไปเลยนะครับเดี๋ยว krusamtv เอาความรู้เจ๋งๆมาให้คุณทุกๆวันอย่างแน่นอนนะ ส่วนใครนะครับที่ใจร้อนแล้วก็ไม่ไหวนะครับอยากให้ krusamtv เนี่ยช่วยเหลือนะ คุณรู้แล้วว่าการทำออนไลน์เนี่ยสำคัญขนาดไหนทำให้คนรู้จักธุรกิจของคุณมากขึ้น แต่คุณเหนื่อยนะที่จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เข้า Google ก็เหนื่อยเข้า YouTube ก็ไม่ไหวนะครับปวดหัวนะมันมืดแปดด้านนะครับจะทำยังไงดี วันนี้นะครับก็ krusamtv ก็มีคอร์สจับมือสอนทำออนไลน์นะครับใครที่อยากจะเริ่มต้นอยากที่จะขายของ อยากจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่เริ่มไม่เป็นทำไม่ได้นะครับ ก็ใครสนใจนะให้ทักไปหาทีมงานที่ ไลน์ at krusamtv นะครับ at krusamtv หรือ at krusamtv นั่นแหละทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย